สรุปแก๊ป
โต๊ะมายังพี่
อุ้ยรวมแก๊ง อุ้ย ไอ้เหี้ยเรียกรวม
นอนนอนทั้งคู่เอ้ย <laughs> มันตกคนเดียวอะ
ตาย
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับผมน้อง เอ้ยพี่
มาแล้ว
เขาเขาให้เปิดคีย์บอร์ดด้วยเหรอ
ฮัลโหลเขาเขาให้แชร์จอกันทุกคนนะ คนที่เล่น
แต่ไม่ต้องเปิดคีย์บอร์ดก็ได้ใช่ปะ
ถ้าถ้ามีก็เปิด
โอ้โหโอ้โห
ไม่ไม่มีนะ
ไม่มีก็ไม่ต้องเปิด
ไม่มีก็
ขอแค่แชร์จอ
ไม่มีก็
เอาอะไรวะ
เดี๋ยวซวย
ไม่มีคนแชร์จอได้บอกว่าถ้ามีอ่ะถ้ามีก็เปิด
พี่พี่พี่พา
ครับ เนี่ยครับน้อง ชื่อโจ๊กครับ
อ้าวครูบูครูบูมาทำอะไรตรงนี้ครูบูไปหาเซนหน่อยเซนคิดถึง
โดนแหลมเกิน
โจ๊ก
ก็พูดสิ
มันจะมันจะกระทืบกันไหมเนี่ย เดี๋ยวผมว่า
ไอ
เข้าห้องน้ำก่อน
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ผมผมอยากรู้ครับว่าว่าไอที่พูดมาในคลิปคืออะไรครับ ที่ให้ไปบอกว่าพี่รู้ว่าเองคือใครอ่ะ อันนี้คืออะไรครับผมงงอันเนี้ย
ใครพูดใครพูดครับ
พูดอะครับในคลิปอ่ะเนี่ย
ผมผมพูดเหรอ
ใช่ที่พูดกับแฟนผมอ่ะผมไปดูคลิปมา
ผมพูดกับแฟนคุณเหรอครับ
ใช่ครับแล้วแล้วแล้วคืออะไรคือ คือผมแค่ผมไม่ให้ไอติมถึงขั้นต้องชนเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม มันไม่ใช่แบบนั้นครับ
ในคลิปมันมันมันตั้งใจชนนะครับ
สองรอบปะใช่ปะ
สองรอบเลยครับ
อ่าโอเคงั้นงั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับไอ้งั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องผมอธิบายมุมน้องผมก่อนดีไหม
อธิบายมาเลยครับ
อ่าอ่าโอเคอ่าโจ๊กเราเล่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะว่ามึงเป็นยังไงแล้วเหตุการณ์ไหนที่มึงทำไมถึงมีมึงพูดแบบนั้นไปหรืออะไรไงมึงเล่าให้ละเอียดนะ
คือผมมาผมมาขับเล่นอยู่กับน้องผม แล้วทีเนี้ยผมขับวนอ่ะ ผมขับวนคาสิโนใช่ไหม ผมมาขับมาเต็มที่เลยไม่ไม่ได้จอดเลยเพราะพวกพี่ยืนอยู่
อืม ลองเลือกเอานะครับ
ไอประตูเหรอใช่ไหม
นะครับเลือกที่
ใช่ใช่พวกพี่ยืนอยู่กลางประตูอ่ะ
normal
มันแต่ผมขับมาเร็วไง ผมขับรถวนกันไง
นะครับ
เล่นกับน้อง
อันนี้ขอพูดก่อนได้ไหมขอพูดก่อนได้ไหมอัน
ได้ครับได้
ใช่เหรอครับแล้วแล้วไอ้ที่ว่าเบรกแล้วถอยหลังแล้วก็ค่อยชนนะครับอันนี้คืออะไรครับ
เลี่ยม
เออคือ
ฟังอัน
อะไร
นี้อันนี้คือเขาเขาเบิกรถชนเอาตั้งนี้กันดีกว่าเขาเดินเข้ามาถามแล้วเขาขอไอติม พอน้องไม่ให้ไอติม
ฟังฟัง
บอกว่า
อ่ะหนูเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกเลย คือตอนแรกใช่ไหม หนูก็มากับแฟนหนูแล้วทีนี้เขาตายอยู่พวกหนูก็เลยชุบเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวผมตอบแทนพี่อย่างงามเลย แล้วพอเขาเกิดขึ้นมาปุ๊บเขาก็บอกว่า
โชว์กราฟิก
พี่มีไอติมไหมครับ
ส่วนตัวนี้ครับ
หนูก็บอกว่าไม่มีแล้วเขาก็เลยไปถามแฟนหนูแฟนหนูก็บอกว่าไม่มีมันเขาก็เลยบอกว่าเออเจริญเจริญเด้อแล้วเขาก็นอนตาย แล้วทีนี้พี่ในแก๊งหนูไปชุบอีกเขาก็ไปขึ้นรถแล้วก็ถอยมาชน ก็กลับมาอีกแล้วก็ถอยมาชนอีก
เสียงผมบอกตอนตายหรือเปล่า
นะครับ
ไอ้ที่คำว่าเจริญเจริญเด้อ
ส่วนตัวนี้ครับ
บอกตอน
ก่อนจะตายครับ
ก่อนตายปะ
ใช่ครับ
ตายครับ
มันก็จะเป็นการ
คือจะให้
โชว์กราฟิกไปด้วยในตัวนะครับ
อืมคลิปผมก็มีนะ
เวลาเราคลิกเมาส์นะครับ
อ่าพวกพี่
คลิกซ้าย
พวกพวกพี่ผม
คลิกขวา ไฮไลท์
ผมอ่าผมยอมรับผิดพวกพี่ต้องการอะไรจากผม
ตัวหนังสือนะครับ
ผมยอม
แก๊งละสิบอะได้ไหมพี่
อุ้ย
ผมว่าถ้าสิบ เอ็ม ผมว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ
อุ้ยสิบเอ็ม
กระดูกผมหักอะครับกระดูกซี่โครงด้านซ้าย
ไม่ คุณคุณให้
อุ๊ยกระดูกซี่โครงข้างซ้าย
ชนคุณไม่ได้
เอาเลย
แบบว่า
joseph
ไปขี่เล่นแล้วคุณ
เอาเพนไปปั๊ม
ตั้งใจชนเลยคุณตั้งมาจะชนน้องเรา
เอาเพนไปปั๊ม
ไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวเลือดขึ้นแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจ
ต้องดูไหม
คลิปไหม
กระดูก
ให้คนในแก๊งคุณดูดีกว่า
ซี่โครง ข้างซ้าย
ให้คนในแก๊งคุณดูเหรอว่ามันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ได้ครับได้
เอาเบรกไปปั๊ม
ถูกไหมครับ
ก็ลงห้องไปเลยน่ะ
อะไรครับจะเปิดให้ดู
ห้องประเทศอะดีประเทศอะลงไปเลย
เอาดีสองสองอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เรื่องนอกแล้วนี่เฮ้ยไอ้เหี้ย
รอเลยอะ
ไอ้เหี้ยใจเย็นนี่คุยกันในประเทศพอกูอยากดูเดี๋ยวคุยกันในดิสเลยไอ้เหี้ยเอ้ยคุยกันในดิสปกติคุยดิสเขาคุยเรื่องใบไม่ใช่เหรอวะเขาแจ้งใบกัน
ห้องไหนอ่ะฮัลโหลรู้ไหมอะต้องลงห้องไหนไอเจียวรู้ปะเดี๋ยว
คือ
พี่ส่งคลิปห้องไหนครับ
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
เร็วเร็วไอ้สี่หนึ่ง
มานี่ก่อนโจ๊ก
เหี้ยเลยเขามาเต้นอะไรเนี่ยโมโม่เนี่ยเขาจะแทงกันตายอยู่แล้วมาเต้น มีฮึมดิ
โอ้พี่อารมณ์พี่ตามตามหัวมันมาคนนึงคุยตรงนี้ให้ที่เหลือให้ลูกน้องลูกกระจอกข้างไข่มันยืนตรงนู่นอะ
นี่
มันยืนตรงนู่นไหมอะ
นี่
มันไม่ต้องเสลยแสลนแต่นมา
บอกว่าคนคนคุยได้มาคนนึงอ่ะ
กูจีน
เอาเอาเลยไหมครับ
ไม่ไม่อีกอย่าเพิ่งที่ฉันมีเงินของเยอะที่ตัวอย่าอย่านะอย่าทำที่ตัวฉันมีของเยอะฮัลโหล
ก็แต่เกาะไม่ได้ด้วยอ่ะทำอะไรไม่ได้ผมอะเกาะเกาะเกิน
กูจีน
เมื่อกี้ว่าพี่เอวของในตัวพี่เยอะว่าผมแทงแล้วก็เอาของในตัวพี่ได้ไหม
เอ้ยคืออะไรคืออะไร
เมื่อกี้พี่ปล้นผมไปหกพันเออ
หกหกพันเลยเหรอปล้นไปหกพันเลยเหรอรถใครวันนี้
ได้ยินหรือเปล่าครับนี่
ก็เอาคนที่ตัดสินใจได้กับเจ้าตัวน่ะมันเรื่องมาแค่นั้นแหละไม่ต้อง
ถูกต้องครับ
ถามว่าเขาจะเอายังไงไม่ต้องดูคลิปหรอกเจ้าตัวเขาทำอะไรเขาก็ต้องรู้ตัวเองอ่ะ
ใช่ครับใช่
ยังไงครับว่าไงครับมีแบบถูกต้องครับแยกย้ายได้ครับทุกคน
อ๋อแยกย้าย
พี่โคมาพี่พี่โคมา
อ๋ออะไรนะ
โอ้โหเสียงหล่อจริงๆแต่ละคน
อยู่นี่ว่าไงเรื่อง
อืม
เอาไว้เราคุยคุยกันก่อนดีกว่านะครับ
ไม่มีคุยเลย
เราใจเย็นก่อนดีกว่า
ไม่มีคุยเลย
ว่าแต่เรื่อง สิบ เอ็ม เนี่ยผมบอกตรงว่าผมไม่มีหรอกครับ เพราะว่ามันพวกผมก็แบบจะพักกันหลายคนเลยครับของมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะแยะ
ผมผมถามได้ไหมคนคนทำเขาทำไมถึงทำแบบนั้น
เอ่อให้ผมพูดเลยไหมครับ
ได้พูดมาเลย
คือเมื่อคืนน้องมันเมาครับ
เมา
อ่ามันเมาแล้วนี่คือที่เท่าที่มันเล่าให้ผมฟังนะ
เมาแล้วเปิดคอม
คือจังหวะนั้นน่ะ อ่า คือที่ขอไอติมใช่ไหมแล้วไม่มีแล้วมันตายอ่ะคือเหมือนกับว่ามันจะเป็นจังหวะที่กดเอ็นอยู่อะครับ แต่คือภาพของมันอะคือแบบว่าตายไปแล้วอะครับ แล้วเหมือนเอ็นมันค้างมันก็เลยแบบเหมือนอุทานอะเจริญเจริญเด้ออะไรประมาณเนี้ยครับ
เมื่อคืนผมเมาท่อม
ผมไม่สนใจแต่ผมน้องผมได้ยินอะ
อันนี้อันนี้ครับ ผมก็คือคุณหมายถึงพูดแบบนั้นผม
ผมเมาท่อมมาผมเลยเผลอไปชน
อ่าอ่าแล้วก็ส่วนเรื่อง
เราเข้าปากปาก
ชนอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าชนจริงมันก็
เข้าสิงดิ
ก็ต้องรับผิดแล้วครับ
ไปสร้างตัว
แต่คือผมอยากให้ส่งแจ้งอะครับ ถ้าน้องมันไปชนอย่างนั้นอะยังไงผมก็อยากให้แจ้งเลยอะถ้างั้นอะแจ้งก่อนก็ได้ครับ เอาคลิปส่งให้นายก
อย่าแจ้
เลยก็ได้ครับ
ง
ชนคู่
ถ้าผิดอะ
ชนคู่
ผมว่าถ้าแจ้งมันไม่ดีหรอครับอย่าเลย
นี่ดูดลีเจ็ดสองคาเมลหรือเปล่าน่ะ
คือเท่าที่นับดูอ่ะมันไม่ถึง
เออคืออันนี้คือมีข้อเสนออะไรให้ผมได้บ้างครับ
แต่แต่ถึงก็ก็ไม่เป็นไรเรา
ซิกซ่าลองเสนอก่อนได้ไหม
คือถ้าถ้าถามว่าอยากให้ผมเล่นไหมผมไม่ไหวแล้วครับดูเป็นหัวหัวเมืองกันทั้งนั้นเลย ผมไม่ไม่ไหวหรอกพูดตรงๆเลย
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
แต่ถ้าจะให้จ่ายเยอะผมก็ผมก็ผมก็แทบจะไม่มีกันนะครับ ตอนเนี้ยดูได้เลยครับเพราะว่า
เอา
ถามโอเว่นก็ได้ครับ ผมซุนนะครับ
ไป
ตอนเนี้ยตั้งแต่โดนไหลยาวมาเลยอะ
ไปคุยกันไปคุยกันก่อนดีกว่า มีอะไรให้ผม
นาโนไหมมีนาโนเหลือไหม
อุ๊ยนาโนโหปล้นว่ะ
นาโนแก๊งตอนนี้ไม่
นาโนแก๊งไม่มีเลยครับ
นาโนแกงไม่มีเลยครับ
สงสารเขาหน่อย
คือตอนเนี้ยไม่แทบไม่มี
สงสารเขาหน่อย
ของแล้วครับกิจกรรมก็ไม่ชนะครับ คือโดน
เออ
เล้าโดนอะไรตลอด
อันนี้ถ้าเป็นพี่ตีน้องรอบรอบหน้าไม่เอาอย่างนี้นะน้องเออไปไปเหอะไปเหอะน้องถ้าเป็นพี่ตี
ให้คุยกัน
ถ้าเป็นไอ้เหี้ยคอมโบถ้าเป็นไอ้เหี้ยคอมโบพี่เอาให้ได้พี่เอาให้ได้เอามันเอามันไม่ปล่อยไม่ปล่อย
อะไรก็ได้อะ
เออน้องปล่อยปล่อยไปเถอะน้อง
คุ้มอะสำหรับเหตุ
ปล่อยปล่อยไปเถอะน้องรอบหน้าไม่เอาอย่างนี้
คิดคิดคิดว่าคุ้มกับการที่ผม
ไอ้เหี้ยคอมโบ
เจ็บตัวครับ
เอาพี่ต้องเอาต้องเอาแม่งหลายรอบแล้วแม่งมองข้ามเราจัดต้องเอาพี่ไม่ไม่ใช่แล้วแม่งหลายรอบแล้ว ไอ้เหี้ยคอมโบ
สัก เอ็ม หนึ่งได้ไหมครับ
ผมว่าไปคุยก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมโทรหา เบอร์คุณเบอร์อะไร
ห้าหนึ่งห้าศูนย์หกครับ
เฮ้ยพูดหน่อยดี๋ยวมัน
เรียกเข้าเผือกไหม
เก่งแตกนะ
พางนี่
ผมให้เวลา ผมให้เวลาสามสิบนาที แก๊งผมนะ แก๊งโตผมไม่รู้ เดี๋ยวผมโทรหา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคุยกับโซต่อ
ได้ครับ
ก่อนแต่แต่หยุดเวลาไว้ก่อนได้ไหมครับขอคุยกับโซจบก่อนได้ไหมผมจะได้สรุปทีเดียว
ได้ครับได้ เชิญเชิญ
ครับทางโซครับ
สักสามทุ่มสามทุ่มไม่ลง
ไม่แต่มึงไปเข้าเผือกก่อนเนาะไปรับยาพารา
ครับ
ทุ่มเลยนะ
อันนี้คือล้อหลอกนะ
ทำไปแบบนั้น อันนี้ผมผมขอโทษในฐานะที่ผมเป็นหัวนะครับที่
เออ
คนในแก๊งผม
โอ้คนนี้พูดดีว่ะ
มัไปทำงานผมก็ต้องขอโทษรับผิดชอบด้วย
เออคนนี้พูดดีว่ะ
ส่วน เรื่องเรื่องที่น้องมันทำไปเนี่ยครับ คือทางโซมองว่าไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
ทางทางโซว่ายังไงบ้างครับ
มีมีอะไรเยียวยาให้น้องผมได้บ้างไหมครับ
โห
เอ็ม หนึ่งได้ไหมครับ
น้องน้องแค่เมาเอาอะไรเยอะอะ
เอ้ย น้องผมมีค่าแค่เอ็มเดียวเองเหรอครับ
อ่ะแล้วพี่ โอ้โหพี่ครับผมไม่มีจริง ผมพูดตรงๆเลยครับ
โดนสองหนึ่งเออเออมันโดนสองหนึ่งมันโดนสองหนึ่ง
กันอ่ะเออ
เอลว่าไงอ่ะ
สองสอง สองสองน่าจะน่าจะหนักอยู่นะครับพี่ ผมจะอยู่กับใครครับพี่ผมตัวคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรครับผมทำแก๊งอยู่คนเดียวไม่มีพันธมิตรอะ
สาม M ได้ไหมครับ
โอ้ยสาม M
มันตั้งใจชนจริงนะ
พี่อีกแป๊บหนึ่งครับอีกแป๊บหนึ่งแข่งแล้วแป๊บหนึ่ง
ลดลดอีกได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ลดลดอีกได้ไหมครับพอดีคู่กรณีมีสอง
เป็นกู กู เป็นกูกูเอาแล้ว M หนึ่งอะ
คนเลยครับ ผมกลัวว่าแบบมันจะไม่เหลือของอะครับเพราะว่าผมก็จะโด
เดี๋ยว มีงานแบบว่ามีงานผ้าป่าเดี๋ยวมันเผลอ
กระทืบอยู่อะครับ พี่
มันได้แค่สาม
เผลอแบบ
M อะ
เออไอ้เหี้ยเล่นก็เล่นวะอะไรเงี้ยแพ้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอดได้เงินอีกเสียเวลาไปนั่งเล่นอีกเป็นกู M หนึ่งกูเอาแล้ว เดี๋ยวงานผ้าป่ารวมตัวรวมใจกันสู้อีกไอ้เหี้ยอดได้เงินดิพวกมึง
สักสองได้ไหมครับ
M หนึ่งก็เนี่ยเนี่ยสอง M กูเอาแล้วเดี๋ยวกูเอาแล้วเดี๋ยวกูไปแล้วสอง M นี่ดีเลย
โฟกโฟกโฟกเอาไปไหนเลย
เดี๋ยวมีงานรวมใจกันสู้นะ กูบอกก่อนถ้าไม่เอาอ่ะ ถ้าเอาเยอะอะ
สามอ่ะ
อดได้เงินอีก
สามอ่ะตัวอีคิวก็
ได้สุดเท่าไหร่ครับ
อ่ะเขาติดเงินเราเหรอ
คือตอนนี้ผมมองว่าสักสองนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องจ่ายโอ
เขาติดเงินเราเหรอ
จี ด้วยครับ เงินมันหมดแล้วครับ เงินแก๊ง
เออ M เดียว story ให้ M เดียว
อันนี้ผมพูดจากใจจริงนะ ไม่ได้ล้อหลอกไม่ได้อะไรเลยนะ
พี่ joseph พี่ joseph สอนสอนเปิดไอ้นี่ไงพี่สอนเปิดเมาส์หน่อย
นะ
สอนเปิดเมาส์
คีย์บอร์ดเหรอ
ใช่
มันต้องเปิดใน โอ บี เอส อ่ะน้องเดย์ถ้าในดิสมันเปิดไม่ได้อ่ะ
เออนั่นแหละ โอ บี เอส นั่นแหละ
โอ บี เอสใช่ไหมได้ได้ได้
ทำไง ทำไง เข้าคอมมาทำให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคพี่ เอาแอดดี้เด็กนะ
ได้ได้ได้
ผมผมไลฟ์อยู่นะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไหนอะทำไงอะเดี๋ยวฟังงานทึมก่อนแข่งอีกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวขอขอเวลาคุยกับน้องแป๊บหนึ่งนะครับพี่
ได้ครับได้ได้
ฮะ
เดซี่บอกว่าถ้าอยากสองสองก็สองสองเลยไหม
เราจะอยู่กับใครเราไม่มี
เขา
อยู่อยู่กับผมอยู่กับผม
MKK อ่ะ
เอออยู่กับผมนี่แหละ
มันจะเดือดไปไหมครับพี่ไม่ ถ้าผมไปเสนอน่าจะไม่ได้อะครับน่าจะต้องเป็นพี่ไปเสนอ
โอ้ผม ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ผมพูดเล่นนะผมพูดเล่นครับ ผมต้องปรึกษาครับ ไอ้เหี้ย มันจะเอาจริง มันจะเอาจริงไอ้เหี้ย
นายกนะครับนายกนะครับเบิร์ดเดย์
ครับ
พี่จำกันไม่ได้แล้วนี่
ว่าไงครับ
โอ้
เฮ้ยใครเนี่ย
โอ้จำกันไม่ได้
ใครไอ้เด
ใครวะ
ใครเอา
พี่พี่หวานเหรอ
อยากได้อภัยกับแก๊งไหม
พี่หวานเหรออ๋อไออภัยอ๋อ
แต่งตัวเป็นไงพี่เหมือนเดิมไหม
ฮะ
แต่งตัวพี่จำผมไม่ได้เหรอ
เออ
หนูมี เอ็ม เค ทู
เอาเลยน้องในแก๊งเหรอเหรอเหรอ
ครับ
เอาเปล่าเอาเปล่า สองสอง
คือผมอะไม่ไม่ได้อะไรครับแต่ผมอะไม่มีพวกไง
แต่ผมไม่ใช้ของนะ
พูดอะ
ผมผมลงไปให้
น่าจะไม่ดี
ผมผมไม่ใช้ของกันนะ
อะไรนะครับ
ผมผมไม่ใช้ของกันนะผมลงไปตีให้อย่างเดียว
แบบว่าไม่ไม่เอานาโนไหมล่ะ
ใช่ผมไม่ใช้นาโน
ก็แบบโนไม่ไม่เล่นนาโน
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย อยากเล่นอยากเล่นเคลียร์กันเองเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยเองเอาจริงๆนะเว้ยคืออันนี้จากจากใจผมนะ ถ้าหนึ่งถ้าสองเกมอะเขาไม่เอาอ่ะ ผมให้เขามากระทืบแล้ว จริงๆนะ เพราะว่าถ้าเล่นจริงๆอ่ะสภามันให้เล่นแค่ M เดียว
เข้าใจครับเข้าใจแต่คือสองแก๊งไงครับ
เออให้มันลุมว่ะ มันไม่อยากเสียเวลาหรอกเชื่อผมเถอะ
ไม่พี่พี่ก็พี่ก็ต้องไปออกตัวด้วยเลยครับ
โอ้ยไม่เอาครับไม่เกี่ยวกับผมครับไม่เรื่องไม่เกี่ยวกับ
นั่นแหละผมจะไปพูดอ้างได้ยังไงทั้งนั้นอ่ะ
ผมครับ เอาเลยเอาเลยเรื่องไม่เกี่ยวกับผมครับ บอกดิน้องน้องน้องผมแค่เมา บอกดิน้องผมแค่เมา
อ่าได้ล้อหลอกเจอกัน
ครับ
เอ่อคุยกันแล้วครับพี่มันได้แค่สอง M
ได้
จริงๆครับ
อ่าได้ได้ครับ แล้วแล้วขอ ขอขอพูดอีกอย่างนะไอ้เรื่องพันธมิตรอ่ะคุณตัดไปเลยในเมื่อคุณ คุณชนเขาเองอ่ะสองแก๊งแล้วเขาเขายืนอยู่ด้วยกันอ่ะ
กลัว กลัว
ไม่ไม่ใช่ครับเออ
กลัว
ที่ผมยืนฟังอยู่อะ
เห็ ไม่
ไม่ได้กลัว
ผมถึงกรณีที่เห็นคนพูดว่าสองสองอะไรเนี่ยครับผมบอกผมไม่มีเพื่อนไม่มีอะไร
ไม่
ไม่ได้เกี่ยวกับกรณีที่ชนคู่ครับชนคู่อ่ะ
ใช่เข้าใจเข้าใจ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่ครับผมผมไม่เกี่ยวกับพี่ผมผมไม่เกี่ยวกับพี่
ไม่เพราะว่าผม
เอาเลยครับผมไม่เกี่ยวกับพี่ เฮ้ยเบอร์ใครวะ
โอ้มาค่ายดับมันเย็นๆไว้หน่อยดิ ไดมอนด์อ่ะ
เลย
มาค่ายดับมันเย็นไดมอนด์ไว้หน่อยดิ
เออ แป๊บหนึง
โอนโอนให้ใครครับอันนี้
ผมไม่อยากยุ่งครับเรื่องของเขาผมไม่ไม่เกี่ยวครับ เรามาฟังเฉยๆครับ ไม่ใช่เรื่องของเรา เดี๋ยวจะมาเลยสงสารเพลงหน่อยเอเซอร์มันมีเรื่องกับเราแล้วจะมีเรื่องกับแก๊งอื่น เออช่างมันเถอะ
บางเลี่ยมอ่ะบางเลี่ยม
ใช่ค่ะ
ผมไม่รู้จะช่วยมันยังไงเนี่ย แต่ถ้าเป็นผมผมก็เล่นอ่ะ ให้มันสองหนึ่งอ่ะอย่าเอามันอ่ะเอานุกอ่ะ อืม
โอ้ย
โอ้โหช่วยมันหน่อยคนในวอยเหี้ยครอบครัวเอ็มเคช่วยมันหน่อย <laughs> ช่วยมันหน่อยคนในวอห้าคน <laughs> กูได้โดนกระทืบเลยเหี้ยช่วยมันหน่อยเดี๋ยวเหี้ย ฮัลโหลครับอันนี้รถใครครับผมผมลงไม่ได้ครับพี่ พี่ครับอันนี้รถใครครับ เป็นไงวะ เขาเคลียร์กันรู้เรื่องรู้ราวเลยวะ ทำคีย์บอร์ดดีกว่าทำเรื่องแข่งดีกว่าวะไอ้เหี้ย เสียเวลาเวลา เราเพื่อนคนเราครบยังเพื่อน
ครบแล้วเพื่อนครบแล้วนี่สามสิบ
ใช่เหรอเพื่อนเอาดิ เขาให้ทำไงอ่ะ
<coughs> เอาอะไรอ่ะมึงเอาอะไรอ่ะเรารอ
สามสิบแข่งยี่ห้าห้าสามสิบ เรารอคู่เทคกับไอ้กับเวทจบ
พี่โจเซฟอยู่ไหนพี่ joseph อะพี่ joseph อะ
อยู่
อยู่อยู่อยู่
ไหนทำให้ผมหน่อยพี่เดี๋ยวผมเอาเลขให้
ได้ได้ได้
เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
กรุณาบอกค่าระดับหน่อยได้ไหมครับ
เออเดี๋ยวว่าไป
แต่ก็ไม่มีคนนะแต่เข้ามายืนหน่อยให้คนกลัวหน่อย
เออ
เขามาเก็บฟรี
เออผมเองผมเอง
เราต้องทำอะไรบ้างวะ
เออนั่นดิ
นี่ birthday เหรอหัวเหลือง